สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับเช้าวันใหม่ ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาพี่น้องเอ้ย แตกสวดสวดอยู่ เสียงไก่ อ่า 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 ไก่หยัง ไก่ ไก่แจ้กะพ้องกันพี่น้อง เนี่ย เตยนั่งอยู่นี่ ไก่แจ้ตัวผู้ตัวนี้ ขันอยู่แบบเนี้ย โดนแล้วจ้าพี่น้องจ๋า หว่านข้าวให้กินก็กินแล้วก็เลือกที่สิมาขันอยู่นี่ค่ะ สงสัยนะคะ ตัวเมียนอนอยู่นั่นนะจ้ะ เตยก็เลยสงสัยว่าตัวเมียอยาก อยากมีหม่องไข่ติหรืออยากมีจั่งใดซั้นเดะพี่น้อง เกิดหยังขึ้นซั้นเดะเนี่ย ขันบ่ยอมไปไสค่ะ ทั้งตัวเมียตัวผู้อยู่นี่เลยค่ะ อยู่นี่โดนแล้วค่ะเนี่ย เตยนั่งฟังตั้งว่าโดนแล้วค่ะ พู้นเสียงนกเสียงกาก็อยู่พู้นค่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้วันตื่นเช้ามาบรรยากาศดีค่ะ คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง เป็นตาได้ซักผ้าอยู่บ่เรานะคะ เดี๋ยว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 มื้อนี้เดี๋ยวอั่น เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเฮ็ด สิพาพี่น้องเราไปเฮ็ดอั่น เอ่อ เฮ็ดหม้องไว้ให้อั่นไก่ตัวเมียนอนเนาะค่ะ แต่ว่าก็ย้านฝนเนาะพี่น้อง เพราะว่าอั่นเขานอนอยู่เทิงต้นต้นเสี้ยวแหมจ้ะนะคะ ขันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่มื้อเช้านี้แล้วบ่ไปไสจ้ะเนี่ย ตัวเมียก็นอนหมอบอยู่เนี่ย หรือเขาอยากไข่ติหรือจั่งใดพี่น้องจ๋าเนี่ย พี่น้องวิเคราะห์ซอยแหน่จ้า แม่นบ่นะคะ ทั้งตัวเมียตัวผู้จ้ะบ่ไปไส อั่นขันอยู่นี่ล่ะค่ะ ตัวตัวผู้ขัน สิเฮ็ดไว้อั่นเทิงต้นไม้หม้องเขานอนน่ะ ก็ย้านฝนตกแหมค่ะ สิเฮ็ดจั่งใดซั้นเดะ เฮ็ดจั่งใดดีรึ เอา เอาร่มเก่าที่บ่ได้ใช้แล้วไปคลุมไว้ติรึพี่น้อง ไปค้างไว้ให้เขาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดทางไว้ให้เขาก่อนเปยังรึพี่น้องจ๋า เอ้าว่าแล้วก็ไปเปียงล่ะ เพื่อเขาอยาก อั่น เขามาอยู่นำกันได้โดนเติบแล้วแหม ตั้งแต่ไอ้ตัวหนึ่งนั่นตายไปแล้วจ้ะ ไอ้ตุยจ้ะบ่แม่นตาย <laughs> ตัวหนึ่งถูก อ่า ถูกหมากัดตุยไปแล้วค่ะ ก็เลยได้ตัวนี้มาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเฮ็ดรังให้เขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแล้วก็ได้ ไปจ้าพี่น้องจ๋าไป หาอั่นตะกร้าเก่าเก่าไปเฮ็ดให้เขาก่อนจ้า เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหม้องนี้ก่อน มันเป็นตาเฮ็ดบ่จ้า เพราะว่าเขานอนอยู่เทิงต้นไม้นี่แหม เขานอนอยู่เทิงนี่แล้ว แต่ย้านฝนตก ถ้าเวลาฝนตกมามันก็สิเปียกแหมจ้า คือสูงแท้ จั่งใด๋สิขึ้นไปเฮ็ดได้พี่น้อง มันคือสูงแท้ สิไปเฮ็ดไว้หม้องใดล่ะ นี่แหมจ้ะ เขา เขาสินอนนี่แหมจ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นขนเขาบ่เนี่ยพี่น้อง เห็นขนเขาบ่ อืม ขนเขาจะติดอยู่ตรงปลายอัน ใบไม้น่ะจ้ะ นี่เขาสินอนอยู่ตรงเนี้ย สองกิ่งเนี่ยค่ะ สองกิ่งเนี่ยที่เขาจะนอนค่ะ แต่สิเฮ็ดไว้ไสซั้นเดะพี่น้อง แต่คือย้านฝนตกใส่เขาแท้ แต่ว่าเขานอนสูงเนาะพี่น้องเนาะ เขานอนสูงหรือหรือ หรือจะเอาไว้มุมนี้หือพี่น้อง เขาจะเขาสินอนบ่หือ เพราะว่าเขาจะนอนเฉพาะหม้องที่เขาเคยนอนแม่นบ่จ้ะ เนี่ย เขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้น่ะค่ะ ถ้าสิเฮ็ดไว้มุมนี้แต่ก็ย้านเขาบ่นอนแหมพี่น้อง หรือจั่งใด หึ หรือเราสิเฮ็ดไว้มุมนี้หือพี่น้อง เฮ็ดไว้บ่ต้องสูงมากเนาะ เอามาไว้มุมนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตัวผู้เขาจะ อยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวหาหม้องอยู่ให้เขาก่อนพี่น้องค่ะ ค่าเขาอยากไข่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอั่น อันตัวผู้ ขันแล้วขันอีก ขันแล้วขันอีกนะจ๊ะ ไปไปไปหาอันไปหาอัน อันตะกร้าเก่ากระจาดเก่าที่บ่ได้ใช้งานแล้วค่ะ เอามาเฮ็ดให้เขาพี่น้อง ไปกันจ้ะไป เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ใส่ตะกร้านี่เฮ็ดให้เนาะ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะอยู่ไหมนะ เดี๋ยวจะไปหาอัน เศษหญ้า มาลองอันตะกร้าให้เขากันจ้ะพี่น้อง เผื่อเขาจะฟักไข่เนาะ เผื่อเขาจะออกไข่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเดี๋ยวข้างบนนั่นเดี๋ยว ถ้าฝนจะตกเนาะ อืม เดี๋ยวหาร่มมาบังให้เขา มามัดติดไว้ให้เขาเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวๆไปเขาไปหาอัน หญ้าที่เตย ตัดออกมันอยู่ตรงไหนหมด <laughs> ที่เตยเกี่ยวออกอะพี่น้อง ไป มึงดูบรรยากาศพี่น้อง ว้าว วันนี้เจอหมอก พี่น้องจ๋าสายแล้วยังเจอหมอกแสดงว่าเมื่อเช้านี้หมอกขึ้นเยอะเลย แต่ว่าเตยเตยบ่ได้มองเงิน ภูเขาเลยนะพี่น้องจ๋าเบิ่งเจอหมอกค่ะพี่น้อง นู่น หมอกอยู่ตรงนั้นค่ะ เป็นเส้นขาวๆค่ะ นั่นค่ะ อ่า เป็นหมอกแล้ว อากาศดีค่ะอยู่ทุ่งนา ไปไปเอาหญ้าก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอตัวเก็บหญ้าแป๊บหนึ่งพี่น้องจ้า ไปเขาได้หญ้าแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปร้อง เอ่อ ไอ้นั่นให้ไก่จ้ะบ่รู้ว่าเขาสินอนบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ตอนกลางคืนจั่งค่อยสิจับเขาขึ้นไปนอนใส่อันตะกร้าไว้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วค่ะ โอ้โอ้หล่นหล่นหล่น ขึ้นใส่ตะกร้ากันพี่น้อง ง้อยเก้าอี้นี่แหละ เอาค่ะ ขอ ใส่ยาแป๊บนึงจ้า เรียบร้อยจ้า บ่รู้ว่าเขาสิอยู่บ่อยู่เนาะพี่น้องมื้อแลงสิจับเขาขึ้นนอนเทิงอันตะกร้านี่แหละจ้า เดี๋ยวสิได้ไปหาร่มมาไว้ข้างบนนี่ให้เขา กันฝนให้ค่ะ ไปหาร่มค่ะพี่น้องจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs> บ่รู้ว่ามันสิอยู่บ่พูเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ใส่ลวด อัน มัดติดกับกิ่งไม้ไว้อยู่จ้ะ ใส่ร่มเก่าของอันน้องลูกตาลจ้ะที่น้องลูกตาลบ่ได้ใช้งานแล้วเนาะ เอามาเฮ็ดจ้ะ นี่จะมีที่นอนบ้านน้อยแล้วนะจ๊ะเจ้าไก่ เอ่อไก่ ไก่แจ้พ่อใหญ่มอด จะเอาเขามานอนนี่มื้อแลงค่ะเดี๋ยวให้น้องเตยจับขึ้นมานอนจ้ะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กันจ้ะพี่น้องจ๋า จงคอยพอๆคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี หลาวหญิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า และก็สาวน้อย ลำเพลินโชว์จ้ะสุภูสุคนอยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง